เธอ กับฉัน เมื่อวันวานเป็นฉันเพื่อน
ครับ สวัสดีครับ ผม Mario เมาเลอร์ครับ รับบทเป็นสิงหาครับ
ลายเลือน คำว่าเพื่อนจางหายไป
character ของสิงหาก็เป็นเด็ก กวนๆ แต่ว่าลึกๆแล้วก็
เห ตุ
แอบชอบ
การชีวิตเคียงไกล
มิถุนาครับแต่ว่าก็ ไม่เข้าใจ
จึงได้รัก
ว่ามิถุนาแบบ
ฝังใจ
ผ่านเรื่องอะไรมาบ้างก็
ไม่ผิดใช่ไหมเพราะ
คอยหยอกล้ออะไรอย่างนี้อยู่ตลอดครับ
รู้ใจ กันตลอดเวลา ก่อนเคยเศร้าซึม เงียบเหงา
เราขอโทษ เรารู้ว่าคำพูดแค่นี้มันคงไม่พอ แต่ยังไงเราก็ต้องพูด เราอยากให้เธอยกโทษให้ ไม่ต้องยกวันนี้ก็ได้ เรารู้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไม่โกรธเรา เราสัญญาว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นอีก
เปลี่ยนความรักฉันเพื่อกลบลบเลือนหายไป เกิดความรักขึ้นใหม่ ซึ้งใจ ทดแทน
ก็มาที่โรงเรียนมาขอที่อยู่ฉันไงการดา แค่นี้เขาก็รู้แล้วว่าแกอยู่ที่ไหน ฉันว่าเขาเลือกไม่อยากเจอแกมากกว่าว่ะ
แล้วมันเหตุผลอะไรวะที่เขาไม่อยากเจอกูอะ
สวัสดีค่ะ Saiparn Apinya Sakuljaroensuk ค่ะรับบทเป็นมิถุนาค่ะ character ของมิถุนามิถุนาเป็นเด็กผู้หญิงพูดน้อยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าทางบ้านมีปัญหาทำให้มิถุนาไม่ค่อยกล้าพูดกับพวกเพื่อนๆที่โรงเรียน แล้วก็ทำให้เพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ยจะคอยล้อมิถุนาว่าเป็นใบ้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็นใบ้อะ ฝากบอกคนที่บ้านด้วยว่า เป็นใบ้กันทั้งบ้านเลยเปล่า ฝากบอกคนที่บ้านด้วย แบ๊ะแบ๊ะ
สวัสดีครับผมแจ็คนะครับเรื่องนี้นะครับก็รับบทเป็นซงนะครับในภาพยนตร์เรื่อง Friendship นะครับซง เป็น character แบบเด็กวัยรุ่นกวนๆนะฮะแล้วก็ จะ ติดเพื่อนชอบเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ มีอะไรก็จะเน้นสนุกสนานกับพวกเพื่อนๆครับ
มันมีอาการลืมตัวก็เธอถูกใจนักหนา มีแฟนหรือยังจ๊ะ เป็นแฟนฉันเอามา มีแฟนหรือยังจ๊ะ เป็นแฟนฉันดีนะ
วันนี้กูเล่นเป็นยังไงบ้าง
โอ้เพื่อนรัก กูประทับใจมึงจริงๆแล้วว่าไอ้เบน มึงเนี่ยนะเล่นเกินฝรั่งไปเยอะเลย
แหม ดูพูดเข้า นี่ฟังแล้วแบบว่ามันเกิดอารมณ์ทางเพศอ่ะ
โอ้ จะรีรออยู่ทำไมล่ะจ๊ะที่รักจ๋า ของอย่างนี้นะ สู้ตายเว้ย
เฮียเดี๋ยวเถอะเฮียเฮีย
สวัสดีค่ะ ชื่อล่าค่ะณัฐกันทยุตาจารุวิทย์ค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นแจ๊สตอนม.6 ส่วนตัวแจ๊สนะคะ แจ๊สตอน เด็กเนี่ยหรือตอนม.6 เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเด็กห้าวๆอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องที่แกพูดมาเมื่อกี้ ฉันว่านิสัยพวกแกยิ่งกว่าผู้หญิงอีกว่ะ ส่วนเรื่องมิถุนาพวกฉันตัดสินใจเองได้ แกไม่ต้องมายุ่ง
ถึงให้ดูก็ดูไม่ออกหลอกคนเขามาเท่าไร
เซ็กซี่ที่สุดอะ
พี่แจ๊คคะโทรศัพท์ค่ะ
โอ้ยโทรจิกจังเลย เป็นไก่หรือไงวะ นี่จะถ่ายชุดสุดท้ายแล้ว หมดนี่ก็เสร็จแล้ว ไปคนเดียวสิวะจะให้ไปกับใคร เฮ้ยบอกว่าไปคนเดียวก็ไปคนเดียวสิวะ
พี่แจ๊คคะ พร้อมแล้วนะคะ
กูพูดเล่น
สวัสดีครับ ชื่อเอกคณวัฒน์จันทราวันครับรับบทเป็นจุดเด่นครับ ก็ character ของจุดเด่นเนี่ยจะเป็นพวกแบบ รูปหล่อขี้เก๊กพ่อรวยครับ แล้วก็ชอบหลีสาวไปวันๆอะไรเงี้ยครับโดยที่จะเป็นคนแบบมั่นใจในตัวเองครับ เรื่องไม่จบแค่นี้แน่ มึงรู้ตัวปะเนี่ย มึงทำอะไรลงไป ไอตัวเฮี้ยที่มึงเตะสลบไปอ่ะ พี่มันเป็นนักเลงคุมซ่องนะเว้ย อย่ามี อะไรต้องเสียใจ จับดีๆเอ้า กูอีกแล้ว
กูตายเว้ย เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยทรงนี่มึงเข้ามาทำไม
กูจะมาบอกว่าเดี๋ยวกูจะกลับก่อนนะเว้ยมึงไม่ต้องเป็นห่วงกู
ลืมเลย สู้ตายเว้ย
กูก็ลืมเหมือนกัน
อะไรอีก
Just one last kiss before I walk out the door.
สวัสดีครับ โอครับ ธนาโชติ อ่านจะมาเสิร์ชเล่นเป็นป๋องครับ character ของป๋องนะครับ จะเป็นคนที่กลัวผี แต่ว่าชอบเรื่องผีนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหลีหญิง เป็นคนน่าจะเจ้าชู้นะ ถ้าพวกมึงกลัววันหลังค่อยมาใหม่ก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนๆก็มาแล้ว เรามากันตั้งหลายคน เป็นไงเป็นกันวะ
เออ แต่พวกมึงต้องสัญญาก่อนนะเว้ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ ห้ามวิ่ง ให้เกาะกลุ่มกันเอาไว้ เข้าใจปะ เออ มึงอ่ะ
เออ
มึงอ่ะ
มึง
เออ
คุณบัวคลี่ครับ ยังอยู่ในสายไหมครับ สงสัยสายจะหลุดนะครับคุณผู้ฟัง
ยัง
เฮ้ยไฟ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 มา แล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อจูนภัทราพรภูลพิริยาพงศ์ค่ะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นการดาค่ะ การดาก็จะเป็น character แบบเหมือนตัวจริงก็พูดมากแบบวีนวีนขี้วีนอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบคนที่แบบพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบใครก็จะแบบด่าตรงๆ
กูว่าแล้วเมื่อเช้าในตาขวากูกระตุก คิดว่ามึงเจอเรื่องร้ายๆแน่มึงเจออีนี่พอดีเลยเนี่ย
เน่ ให้มันน้อยๆหน่อย เมื่อเช้าอุตส่าห์กรวดน้ำไปให้เนี่ย ไม่ได้เหรอ
ใครจะรู้ รู้ว่าเธอมันหลายใจ ไม่บอกให้รู้ แล้วก็ใครจะรู้ได้ เธอคบคนนั้นคนนี้ และยังมีฉันห้อยท้าย ไม่รู้จะเอายังไง มันทนไม่ไหว ไม่ไหว ถอยดีกว่า ไม่เอา